คิตตี้อาชิชามหาสวัสดิ์มิสแกรนด์อือไทยธานีค่ะ
เดี๋ยวช่วยทำท่าแบบ
เออจริงๆใช่ไหม
อ่าบอกบอกว่าอุทัยธานีเนี่ยที่เราได้รางวัลมา
โอ โอเคค่ะ เอาแล้วนะ
ครับครับ
ต้องใช้มือไหมเดี๋ยวพี่ช่วยถือไมค์
ได้ค่ะ ต้องใช้มือ
ครับครับอ่าต้องใช้มืออะไรด้วยใช่ไหมโอเคโอเค
ต้องใช้มือมันมีท่าทางแบบแนะนำตัวแบบเรียวเลยเนาะ
อ่าถือถือ
ของจริงเลยเนาะ
อ่าได้ได้ได้หมดอ่ะ
คิตตี้อาชิชามหาสวัสดิ์มิสแกรนด์อือไทยธานี ค่ะ
อ่ะเลิศของจริงเขาเลิศค่ะ
ของแท้ต้องหลับตาด้วยแบบ เอออย่างนี้ต้องหลับตา
มีมีความรู้สึกอย่างไรกับรางวัลในวันนี้ที่เราได้รับครับ
หนูดีใจมากๆ ดีใจแบบว่า คือมันเกินคาดหมาย ตอนแรกที่พูดวันแรกคือไม่คิดด้วยซ้ำว่ามันจะ mass แล้วก็ทุกคนจะชอบ แล้วก็ก่อนเข้ากองคิตตี้ก็ไม่ไม่มีกระแสเลยเนาะ ก็ขอบคุณนะคะ เวทีนี้ที่แบบว่าเปิดโอกาสให้ทุกคนจริง ๆ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่แบบว่ามีความฝันและอยากจะตามความฝันนะเวทีนี้ให้โอกาสทุกคนจริง ๆ เลย อืม
ครับ
อันนี้อันนี้การดีไซน์
ใช่ค่ะ
introduction นี่เราคิดเองหมดเลยป่ะครับ
คิดเองค่ะ ตอนนั้นอาบน้ำอยู่แล้วแบบว่า ตอนแรกคิดไว้สองอันก็คืออู้ อย่างเงี้ยเพราะว่าเป็นคนชอบร้องร้องเพลงในห้องน้ำเงี้ย แล้วแบบว่าอู้ แล้วทีนี้ไปร้องแบบอู้
ที่คนละเป็นล้านแล้ว
อู้อย่างเงี้ย ก็เลยแบบอู้อู้เอออู้มันก็ได้ดีหว่า ก็เลยแบบตอนแรกจะกะจะพูดว่าอู้ไทยธานีแบบธรรมดา แต่วันนั้นที่ใส่วิกสีชมพูอ่ะ feeling มันมา feeling แบบว่า ก็เรียกแบบเอออย่างนี้เลยไปเลยค่ะ แล้วตั้งแต่นั้นมันก็พูดแบบเออไปเลย
คือมันแบบเราดู
ใช่ใช่ใช่มันเป็นตัวของตัวตัวเองอะเนาะ
เหรอครับ
อืม
อ๋อแล้วก็เลยได้การ create ตรงนี้ขึ้นมา
ใช่ก็ create ขึ้นมาแล้วก็แบบว่าดีใจมากที่แบบว่าคุณณวัฒน์เขามอบโอกาสให้
โอเคครับแล้ว
แล้วก็
จะถามความรู้สึกว่า ความรู้สึกที่เราประกวดมิสแกรนด์อุทัยธานีกับความรู้สึกในโลกวันนี้ มันต่างกันไหม
อุ้ยมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะคะจริงๆ
ต่างกันไหม เหรอ
เพราะว่าคิตตี้จริง ๆ แล้วสู้มาสี่ปีแล้วนะ กับบนเวทีมิสแกรนด์แต่ว่า ตลอดสี่ปีที่ผ่านมาไม่ได้ใบเบิกทางเพื่อที่จะมาแกรนด์ใหญ่ ก็อาจจะได้แบบลองลองสองลองแบบลองเรื่อยๆมาอย่างเงี้ยค่ะเออจนสุดท้ายมาก็คือเป็นปีสุดท้ายที่คิดว่าเอาวะ เอาเอาตัวของตัวเองสู้ เพราะว่าที่ผ่านมาที่คิตตี้ได้ลองหรืออะไรเงี้ย เป็นเป็น character ที่แบบว่าคนอื่นเขาอยากให้เป็น อืม แล้วทีนี้ปีเนี้ยคิตตี้ก็เลยบอกพี่เลี้ยงว่า แม่ ไหนๆก็ไหนๆละลูกขอเป็นตัวของตัวเองสักปีหนึ่งเหอะ ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอาใหม่กัน ก็เลยแบบว่าเป็นคิตตี้เลย อืมค่ะ
อ่ะฝากหน่อยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมดเวลา
ฝากฝากช่องทางตามหน่อย
อีกนิดนึง นอกจากที่ว่าเราได้ introduction แล้วเราได้อีกรางวัลหนึ่ง
ก็คือมิสหงทองนั่นเองค่ะ
อ่า
ได้สองรางวัล
ค่ะ
present present นิด
เลย
ใช่ค่ะก็คือมิสหงทองเนี่ยนะคะเขาเป็นแบบว่าลอตเตอรี่ออนไลน์ที่เป็นเอ่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของมิสแกรนด์
นึงอ่ะ
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาจะเอาไปทำอะไรคะ
ของเรานั่นเอง ใช่ อะไรนะคะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งมาจะไปทำอะไรคะ
อุ้ยมาเป็น พี ดี มาเป็นสปอนเซอร์เลยสิคะอืมใช่แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากแบบว่า ซื้อหวยออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริษัทนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท หงทอง ดอท คอม เขาเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และมีคนถูกเอ่อรางวัลที่หนึ่งเยอะที่สุดเลยนะคะอืมสามารถไปซื้อได้นะคะ ตามตาม ดับเบิลยู ดับเบิลยู ที่คิตตี้บอกค่ะ
ครับเรียกได้ว่าพอพอจบจากงานนี้แล้ว เราจะมีภารกิจหรือหน้าที่อะไรอย่างนี้ต่อไหมคุณคิตตี้
ก็คิตตี้ก็โปรโมทให้กับเขาไปอะค่ะ แล้วก็เอ่อเอ่อบริษัทหงทองนะคะ เขาก็จะเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ให้กับเอ่อมิสแกรนด์ต่อไปค่ะแม่อืม
ครับคิตตี้ครับสุดท้ายแล้วครับคิตตี้ ฝากช่องทางในการที่จะติดตามคิตตี้หน่อยเผื่อแฟนๆทางบ้านอยาก warp อยาก
ได้ ก็นะคะสามารถติดตามคิตตี้ได้ทั้ง สาม ช่องทางนะคะ TikTok Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ ชื่อเดียวกันหมดเลยก็คือคิตตี้อาชิชานะคะ ขึ้นต้นด้วยภาษาอังกฤษทั้งหมดคิตตี้แล้วก็ A C H I C H A นะคะ สามารถไปติดตามกันได้ค่ะ แล้วก็แอบบอกนะคะว่าเอ่อคุณณวัฒน์เนี่ยบอสณวัฒน์เนี่ยเขาต่ออายุสาวงามเนี่ยจนถึง maximum ก็คือ ยี่สิบแปด ปี ตอนนี้คิตตี้ ยี่สิบห้า กำลังจะ ยี่สิบหก ก็เลยแอบคิดนิดนึงว่าอาจจะกลับมาอีก เพราะเขาให้โอกาสแล้วเขาบอกว่า ถ้าอายุไม่เกินกลับมาใหม่เนาะเพราะปีนี้แข่งขันสูงมาก อืมค่ะก็ฝาก
ครับ
ครับ
ติดตามด้วยนะ
ครับ ก็เอาใจช่วยน้องคิตตี้ต่อครับ
ครับครับ อย่าลืมเอาใจช่วยน้องคิตตี้กันนะสำหรับแฟนๆทางบ้านนะ แล้วก็สุดท้ายแล้วขอบคุณคิตตี้ด้วยครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คุณแม่ ขอบคุณค่ะ